อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้ทรมานสัตว์นะแต่มีการที่จัดการนะทางนู้นก็มาแล้ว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 เอาต่อไปต่อไปอุ้ยอุ้ย
เปรียกันที่หลังยัด
อุ้ย ดูทรงแล้วน่าจะโตนะทุกคนนะโอ้ มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ป้าไม่เจอ
พาไปทำไปไกลเลย
ตา
นี่
เออ
นี่ดูตัวโอ้เยอะมันมากครับ
อืม
นี่ครับ
กาด
ฮะจริงอ่ะอัลลมาเสียดายทุกคนตอนนี้เราก็มุ่งหน้ายังหมายต่อไปนะครับเป็นหมายที่แหลม แหลมอะไรนะแหลม แหลมพันล้าน แหลมอ่าแหลมพันล้านจากเกาะเตาเตานะครับผมก็อ่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงเฮ้ย ประมาณสิบโมงเช้านะครับ เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย นี่ก็สมาชิกในวงนะครับสมาชิกในวงนะครับผมบอดี้สลัมนะครับตอนนี้ครับ <laughs> ตอนนี้อ่านี่เราก็มาถึงอีกหมายนึงแล้วนะครับผมก็เป็นหมาย
หมายสุดท้าย
หมายสุดท้าย หมายใกล้บ้านนะแล้วก็ถึงถึงกับเขาใหญ่แล้วนะอยู่ทางไหนทางนู้นนะครับผมทางนู้นเป็นปากบาราเขาใหญ่นะครับ อ่าตอนนี้ก็กัปตันเพิ่งดับเครื่องยนต์นะแล้วก็ มาลงเบ็ดกันเลย อ่าตอนนี้ก็น่าจะเป็น หมายสุดท้าย เที่ยวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าได้ปลาเยอะเหยื่อไม่หมดเราก็ตกไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ อ่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูชมพู่ก่อน ชมชมพู่ยามูนาม อ่า ไปดูนะว่าวันนี้กับข้าวมื้อเที่ยงของเรานี่ จะรสเด็ดเลิศหรูขนาดไหนนะครับ อันนี้กุ๊กคนหล่อของเราตอนนี้กำลังทำกับข้าวมื้อเที่ยงให้ทุกคนบนเรือนะครับนี่ ดูก่อนดูก่อนนี้ปลา ปลาสาก ปลาสากทอดกรอบ นี่เป็นปลาสากที่เราตกได้เมื่อเมื่อกี้นะครับนี่ปลาสากสดๆเลยครับ เนื้อแน่นๆโอเมก้าสามมาเต็ม เดี๋ยวจะมาลุ้นกันนะครับว่า ปลาเนี่ย
โยนโยนโยน
มันตัวใหญ่ไหมนะครับ อ๋อสากสาก สากก่อนสากมาก่อนสากมาก่อน
ซักซักซัก
สากมาแล้วสากมาแล้ว นี่ มาแล้วมาแล้วโอ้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 ตัวเติบตัวเติบโอ้
เนี่ยนี่ตีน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 
เข้าไป อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้ทรมานสัตว์นะแต่มีการที่จัดการนะทางนู้นก็มาแล้ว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 เอาต่อไปต่อไปอุ้ยอุ้ย
เปรียกันที่หลังยัด
อุ้ย ดูทรงแล้วน่าจะโตนะทุกคนนะโอ้ มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ป้าไม่เจอ
พาไปทำไปไกลเลย
ตา
นี่
เออ
นี่ดูตัวโอ้เยอะมันมากครับ
อืม
นี่ครับ
กาด
ฮะจริงอ่ะอัลลมาเสียดายทุกคน เมื่อกี้นี่มันโอ้ดูคันเบ็ดนี่
จอลเล่ดู
โอ้เรียบร้อยแล้วครับวันนี้เหลือแต่ตะกั่วขึ้นมานะครับแง้ว
อ่า <laughs> จอลเล่ตั้ม
บอแบบอแบ น่าเสียดายน่าเสียดายเอาใหม่เอาใหม่ชุบชุบ ชุบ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  นั่นเลยดูฟันทุกคนดูฟันมาดิโอ้
เนี่ยเดี๋ยวแย่งกันนะ
อย่าได้แย่กันไปนั่น ฮะ
โม่โม่ไม่รับเย็บอ่ะ
นั่น
ตัวกระชับนี้เนาะตอน
ตัวกระทัดนี้นั่นเล็กหรือเหลืองแล้วอ่ะ
เออ เออเออเลย
อร่อยอร่อยเนาะเนาะ
อืม
ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาถึงท่าเทียบเรือปากบาราเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่ออกไปตกปลามาเมื่อวานนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับเวลาตอนนี้นี่ก็ประมาณเที่ยงนะทุกคนนะ นี่ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับผมเรือก็ได้วิ่งเข้ามาสู่ท่าเทียบเรือปากบารานะครับเดี๋ยวผมจะไปดูพาทุกคนไปดูปลาที่เราไปตกมาเมื่อวานเมื่อวันซืนนะครับแล้วก็เออเมื่อวานกับวันนี้สองวันนะครับ เราก็จะไปดูปลาว่าเราตกมาได้เยอะแค่ไหนนะคนนะ อันนี้เดี๋ยวรอกัปตันเขาเอ่อ เดี๋ยวรอกัปตันเขาจอดเรือแป๊บเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะลงไปนับนับปลากันดูนะครับว่าปลาที่เราตกมาเนี่ยได้เยอะเท่าไหร่นะทุกคนนะ
วุดจะวุด
นี่แดดร้อนมากทุกคน
จะวุด
นี่นะครับโอ้ตรงมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ
โอ้ย
มายังนะ
แข่งซื้อไปเลย
ปลา
อันนี้
นี่คือปลาที่เราตกมานะครับผมเดี๋ยวกัปตันก็จะแยกปลานะเราก็จะมาดูว่า
โอ้
ได้มาเท่าไหร่เที่ยวนี้นะครับผม
แรงแรง
อันนี้ไม่ต้องเรียก เอาเอาสิ่งนี้ เอาสิ่งนี้
ตัวที่คิดว่าป้าที่แยกมาที่สุดก็คือป้าตาตัว มา ห่างแข้งกูห่างแข้ง
เก่งเก่ง
Why?
ทับไรยัง
แข็งเยอะ
แข้ง
โอ้ย
อุ้ย
แข็งจริง
อื้อเลย จอเลยจะมีตัวเดียว
อุ้ยบ้านนู่นเลย
ไหนลูก โอ้เขาซ้อมอยู่เลย
เรื่อง เรื่อง ไม่เรื่องพระก็เรื่องยักษ์หนุ่ยอะไรอย่างเงี้ย
เลี้ยงจากเล็กไปหาใหญ่
อ๋อเรื่องเรื่องไปไปเลย
เอา
ไปเลยไป
อืมเอามา
อย่างเงี้ยกันเลย
ใกล้ๆกันหน่อยอ่ะมองใกล้ๆกันเกิน
นี่ก็อย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ย
เออนี่นะครับผมนี่เป็นช่อนทะเล สองโตเฮ้ยสองสามสี่โล
แมนเลยแต่แมน
ตอนนี้เราขำอยู่ไหมนี่
ฮะเนี่ยสองตัวเลยเหรอ
นี่ครับ
ตัว
สวยมาก
มันจะเล่นหลายมือตัวนะ
ค่อนข้างใหญ่
หมดมัน
เนี่ยได้เพชร มาอยู่
อ่านี่ ชุดนี้ เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วคันเบ็ดคันเบ็ด ร้อยหนึ่ง เจอแล้วร้อยหนึ่ง
ไปอยู่ด้วยเนาะ
ฮะ อยู่ในรังปลามาก่อนนั่นนี่ใส่ในตะกร้านี่แล้วก็เทปลาลงไปในในวงวง นะ
งั้นเดี๋ยว
โอ้โหเยอะ
ผมเรียกเราไปหลังเรียกเราไปหลัง
นี่เลย
ตากล้องแล้วไปดอกตาเดียว
ฮะ
ไปดอกตาเดียว
ไม่ได้ไม่ได้
ฮะสาม
อืม
นี่สามตัวสามตัวใช่
นี่นะ ดุกทะเล
ได้ต้นไหมวะ
ใช่ครับผมนี่คือตอนที่เรานอนหลับกันนะ
นั่นได้ก้อนเผือนเลยนั่น
นั่นเลย
เพื่อนเลยตอนนี้
แล้วก็บอกเลยว่าไม่รับไม่รับ
ครับไปครับ
ได้เลยนะ
หางแข็งหางแข็ง
อันนี้เก่าใช่ไหมนี่
ก็ตอนนี้เราจะมานับปลากันนะเว้นเสี่ยวตามมาเลยทุกคน ตอนนี้เรามานับปลากันนะทุกคนนะที่เราออกไปตกมานะครับผม อ่าทีนี้เดี๋ยวกัปตันจะรื้อออกมาจาก จากลังที่ลังที่ใส่เราฟรีซน้ำแข็งมานะครับจากเกาะกลาง ฟรีซน้ำแข็งมาแล้วตอนนี้ก็ออกมา ออกมานับดูว่าได้ทั้งหมดไปกี่ตัวนะครับมีปลาเล็ก ปลาใหญ่ต่างกันยังไงนะ
ลองอุทยาน
ปลาตู ปลาทั้งหมดนะครับทีนี้รื้อออกมาจาก ลังน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะคนนะ มีช่อนทะเลตัวใหญ่ๆอยู่สองสามตัวนะเสียดายเมื่อคืนหลุดไปหลายตัวด้วยนะครับช่อนทะเลนะครับ นี่นะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ช่อง ชิลเอ้าท์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวทริปหน้าเนี่ยก็จะออกอีกแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะคนนะนี่ปลา ปลาตาโตได้มาสองเข่งตาโต <laughs> อันนี้เป็นตาโตสดๆนะ ตาโตที่ได้มาจากทะเลเมื่อเช้านี่เอง จะได้อยู่จะได้อยู่
มองถึงชัด
ครับอาจารย์เอาไว้เอาไว้เลย
โอเค สีขาวนะ
ครับ
ตัวโก้นะ
ถือถือวะเออถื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 อคนถือคนตัววะกำกำเออเปล่าเปล่าเปล่า
นั่นน่ะ
สุดไปเลยเนาะ
ถือตาถือตากำตา
โอ้มีเดือนนึง
ฮะ
กำตาโอ้ยทางนั้นเลย
เอาเลย
เอาเด็กเร็ว
เอาดู
เราเอ๊ะนี่ถึงต้องมือได้เลย
เดี๋ยว ได้เลยได้เลย
กำตา
นี่อ่ะ
เราเทเด็ดเอง
มึงงำวะอะไรถืองำวะ
เอาเดี๋ยวนะ
เอาถือเลยเอาช่วยช่วยกันเอา
กูก็กูก็เห็นกูก็เห็น
จู
ผู้ก่อเหตุฆาตกรรมปลาเผา
เร็วมาไก่เอาเออเอาเลยเอา
โอ้ยเกือบหลุด
เอา
เอ้ยเอามือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้คนลง
เอาหยอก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 
เอามาคิดกัน
มาละมาละมา ตาย
ติดด้วยติดด้วย
เมื่อกี้มึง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 ไงฉันเลย
เห็นไม่หมดต้องหลอกตัว
ใคร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทำไม
ดันมาแล้วยี่สิบโลเลย
ไปหมดนี่นะ
ไม่มดออกไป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 
มันยืดลูกตัวที่ตัวยืดตัวไปเลย
เบิ้ลเลยว่าเออ
อันนี้คือว่าเจอไหมรอบนี้คือว่า ควันเยอะ
มาอันที่
กลาง
อันที่แกต้องหลังนี้แบบเดียว
ๆเออเออเออ
โอเครอบนี้เราจะไปดูว่าแบบ
โอ้โชว์อ่าที่เรามีอุปกรณ์อะไรจะใช้บ้างเนี่ย
รอหามันใครเขาได้เห็น มันนี่ของแท้
อ่าอ่านั่นแหละนั่นแหละ
ขอเราด้วยนี่เนาะ
อ่า
ไปไป
ครับเลย
โอ้นี่ตัวเก่งมากครับนี่เป็น
อ๋อยืดเรียกเรียกตัวเนี่ย
อ่า ปลาช่อนทะเลนะทุกคนนะ
เออมาโย
ต้องใช้กระจกกินเลย
เก่งเยอะเก่งเยอะผมนี่ตัวนี้ตั้งเก่ง
เอา
เดี๋ยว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 
มา
เดี๋ยวให้หน่อย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เอา
ไปไปไปเดี๋ยวไปไปไป
ไปไม่ปลื้ม มึงไม่เจ็บมึงไม่เจ็บเลยไอ้โลกัน
อ๋อ โอ้ยเล่พอดีเล่เยอะนี่
ใครใครดิใครดิ ใครใครใครดู
ไปต้องกิน
ไม่อย่าไปอย่าไปอย่าไปประกันนั้นอย่าไปนำใจเยอะปันนี้เลยมันมันยาก มันเรา
ไล่ไล่คนเนาะ
ไล่คนด้วยไม่ว่าแล้วพ่อพ่อเราออกไปเดี๋ยวจะชูมันต้องไม่ถึง นั่นหัวที่เออนั่นหัวที่ไงเราออกก็ถ้าว่าเราออกไปเดี๋ยวเราต้องออกได้ถ้าเราออกก็เราเรียกหัวออกไปต้องไม่ถึงหาปลาดีก็ไม่ได้ที่นั่น
ไอโชว์ซอสนั่นเลยบางเอาใส่ลูกตาปลาปลาโต๊ะเนี่ย
สามคำสุดเบอร์เลยเลยต้องคำสามคำ
มันไม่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 ปลาไหนเออ
น่ะ ได้แต่เร่งเลย
อืม
โซมันดึงดึงมาใส่ตาโต้ลงไปเลย
ถ้าถ้าว่าดาวบุญล้นอันนี้ไม่ปลื้อเลย
แต่ได้แต่ได้ไปแปดเก้าสิบเนาะ
พอให้น้ำด้วยเลยอีสิบสิบเอ็ดสิบสองอะไร
ตาโต้ใส่ใส่บ้านหน่วยนั้นเราเทนี้ได้ยิ้มไม่ได้เอาลงเอาเอาลงไปยังไงเนี่ย
เปลี่ยนระวังอ๋อสิบเรื่อง
เห็นบุญเลยเห็นบุญ
เทเลยเหรอ
โอ้ยตา
เขาเห็นก็ตกใจคุยนี่นี่
นี่เราโชว์เลย
ตัวเย็นตัวเย็นมึงยิ้มลักได้ไหมเนี่ย
ดี
ป้าป้าบอกว่าคันนี้ถูกได้สองตัน
นี่
อ่าไว้ไว้
อะไรเนาะ
เฮ้ย
โอ้นู่นนู่นทุกคนอยู่ทางนู้นทุกคน นู่นเลยทุกคนนู่นเลยนู่นเลยมาทางนู้น โอ้มันตีตีโป่งออกไปไกลมากเลยทุกคนนะ
ชอนทาร่า
ยังมี
ลำมาโจรงานยาวเลยล่ะ
ต้องในเรือมันต้องระวัง
งานยากจังไงยากเลยล่ะจังไงเดี๋ยวเวียนโค่นอยู่เลยนู่น
ตั้งลำ
อืม
เฮ้ยเราตัวได้เลยแล้วมันอาจจะเตือนในเรื่องนี้สามชั่วโมง
นี่ดูตอนนี้ ตะกัวลอยขึ้นมาแล้วนะครับ
ชนมาโค้งเนาะ อืมโกยังเลือกก่อน
อืมมีด้วยมีด้วยตอนนี้ตอนนี้ก็ก็กำลัง เวียนเวียนรอบๆท้ายเรือนะ
นะ
ป้าชนมันกำลังเดินทาง
นะทุกคน อย่าเข้าแค่แค่แดงครับ
จะเข้าไปใกล้ๆเนาะ
โดนดีด
โอ้
อุ้ย
โอ้ยมันขึ้นมาเหนือน้ำแล้วนะครับ
อะไร
ว้าว
โอ้ยล่ามมาโจร
อืม
ชน
นี่นะดู
มันเหมือนฉลามนั่นเลย
มันฉลามบุก
ทรงเดียวกัน
เอาเป็นลูกมาเป็นลูกหนึ่งลาดินวะ
ส่งหน้าดินโดม
อย่าปรุงมัด
ใครก็ได้อาสาโดนลงไปจับที
นั่นน่ะ
กูปลาปลาดีมูปากไม่ได้
โน่ไอ้นูหาปากท้ายบอดี้เลย
ว่าอ่าลี
อืมตัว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 
ไอ้นูไม่พือกับไม่ไม่พือกับไฟมันร่วม
เออไปลง
โอ้โย
ระวัง ระวังพอเราเรียกขึ้นมันเละออกเลยแหละ
ฮัลโหล อีกันอีกัน
โ
โอ้ย
โผล่ขึ้นมาแล้วทุกคนนะดู
อืมเลยหมดลูกบัวเลยตอนนี้
ดูหน้าตาแล้วก่อนนะทุกคนนะ
คุณไม่ได้แต่บุญนั่น
โอ้
โอ้
ลม
อืม
กินเป็นโชกเอ็นแหละเนาะ
อืมรูด
ตาตาคาด
เบ็ดโลกเบ็ดโลก
ฮะ
ตาคาด
น้ำมันปลาบึกเลยอ่ะ
ตามเดือนลาว จะกินเป็นโชคเราก็ตาคาดแต่
นี่นะครับทุกคนเห็นไหมครับอ่ามันโผล่หัวขึ้นมาแล้ว มันคือปลาช่อนทะเลนั่นเอง
สรุปนี่ก็มอง เราเป็นช่อนทะเล
บังบังทะเลเลยลูกอ่า
ดำดำดำ
หมุดหมุดหมุด ยังไม่ได้หมุดอยู่เลยดูหนูหมุดหมุดไปท้ายเรือแล้วนะ
อย่าเข้าไปกูด
ไปควินกูดทุกทีแล้วเนาะ
มันจะลุดเรือไหม
อย่าอย่าอย่าเอออย่าแขวนอย่าอย่าอย่าแข่งกันนี่อย่าแข่ง
แค่ไหนแค่
มัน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 
ไม่มันบอกมันเข้าได้เรื่องออกอยาก ยิ้ม
จ้าเอาไว้นี่เกือบแล้วเกือบ
โลบัด หยกมันเท่าแค่แค่ครัว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แค่ครัว
อืมตัวไม่ใช่น้อยๆนะคนนะดูดูทรงแล้ว ตัวเติบเลยนะครับตอนนี้ ตัวเติบเลยนะครับตอนนี้
นี่นะน้องผมไม่ขึ้นเรือที่เนี่ย
มาทางนี้มาทางนี้ ชาเขาให้
ได้มาแล้ว
ขึ้นมาเลยครับ
เย้
อุ้ย
โอ้สวัสดีนาซี่เราเรา ก่อนบ้า
ตัวตัวใช้ได้เลยนะครับ
ดีไหม
ตอนนี้โดนตัวเดียวนี่เรือตะแคงแล้วครับ
ตัวยุ้ยเดี๋ยวนั่น
ใช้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 เบ็ดของอะไรครับใช้เบ็ดของอะไรใช้เบ็ดของอะไร
ใช้เป็นใช้เป็น ตอนนี้ตอนนี้รอกยี่ห้ออะไรครับ
อ๋อของยี่ห้ออะไรครับเบ็ดนี่ครับ
เหยื่อนี่โอ้ no
มันตอดเลย
คืออันนี้อันนี้เป็นเป็นวิธีธรรมชาตินะทุกคนนะเป็นวิธีปกติที่เราต้องการกำราบปลาก่อนนะ ต้องกำราบปลามันก่อน
ทีที่เขานักแข่งกิมดิ
โอ้ยดังเปรี้ยเออ
เราไม่
น็อกเลยเพื่อนน็อกเลย
เกตาเกตาแล้วเก่งกิ้วนะ
ใส่ก็
เลยง่ายเลยเนาะ
ใส่เติบๆเลยนะครับนี่ตัวใหญ่มาก
สิบอย่างตัวนี้
เอา
เห็นแต่นั้นมันแหละมันตัวไม่ไงนะ
อันนี้
เอาใครจะถ่ายรูปขึ้นมาเลยลงมาเลย
คืนนี้คืนนี้ใครก้อนนี่
โย่ถ่ายรูปหน่อย